โอเคครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่มาโรงเรียนนะครับ วันนี้เราก็จะกำลังจะกลับบ้านนะครับ ก็รอ เสด็จแม่นะครับ มารับกลับบ้านนะทุกคนนะโอเคเสด็จแม่ก็ติดไฟแดงอยู่นะทุกคนเดี๋ยวพี่เสือพาไปดูว่าเป็นยังไงแล้วกันไป โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะรอรถกลับบ้านนะครับ ก็รอเสด็จแม่มารับนะทุกคนนะเสด็จแม่ก็กำลังมานะ ก็เป็นอย่างนี้ ทุกวันนะครับหลังจากที่มาโรงเรียนนะครับผม ตอนนี้ก็รอเสด็จแม่นะครับ โอเคเราตัดไปตอนที่เสด็จแม่มาเลยแล้วกันนะทุกคนไป โอเคแล้วก็ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงบนรถแล้วนะทุกคน พูดได้ปะ ช่องไม่มีคนติดตามนะทุกคน รอตัดไปภาพอีกตอนถึงบ้านเลยแล้วกันนะคุณไป ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่บ้านแล้วนะครับทุกคนนะก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ5 โมงแล้วทุกคนนะครับเราก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นไหมเห็นนาฬิกาไหม5 โมงแล้วนะทุกคนโอเคเราก็ถึงบ้านแล้วนะทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็อยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศนะครับ กับการที่เราไปโรงเรียนกลับจากโรงเรียนนะ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ถึง12ถ้าคลิปนี้ถึง15วิวครับผมถ้าคลิปนี้ถึง20เอาถึงสัก ถ้าคลิปนี้ถึง20วิวครับผมเราจะทำการถ่าย ตอนเราไปโรงเรียนนะครับยันกลับ นะเราไปโรงเรียนนะครับทุกคนแบบ เราไปโรงเรียนแล้วก็ถ่ายตอนเรียนอะไรต่างๆด้วยนะครับ ทุกคนนะถ้าคลิปนี้ถึง20วิวเราถ่ายแน่นอนนะครับ ทุกคนนะฝากด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าอยากเห็นก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ แล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกคนนะครับผมสำหรับใครที่อยากเห็นแบบ ถ้าถึง20วิวเมื่อไหร่เราก็จะทำคอนเทนต์นี้ออกมานั่นก็คือคอนเทนต์ไปโรงเรียนตื่นเช้ามาทำอะไรบ้างนะครับ เวลาเรียนเรียนกี่คาบหรือว่าอะไรต่างๆนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม